เอาหนาวซะแล้วหนาวซะแล้วโอ้ยพ่อพายจ๋าโอ้ยหนาวเหรอ โอ้ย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 เล่นน้ำช้างเล่นน้ำเอาแล้วเอาแล้วทีนี้เล่นกันแล้ว เอา ช้างรักคนคนรักช้างเอาแล้วเล่นน้ำกันแล้วพี่น้องอ้าวเฮ้ เฮ้ เอา หนาวไหม เอาแล้วพี่น้อง ควานต้าได้ทีขีดใหญ่เลย พ่อพายก็ยกงวงยกงาร้องคำรามขอเล่นด้วยแล้ว เอา ลุยลุยลุยเล่นด้วยกัน เอา เดี๋ยวพ่นคืนมั่งเดี๋ยวพ่นคืนมั่งเฮ้อ เสียงควานกับ
ขอสวัสดีนะครับกับ
ช้างคุยกัน
พี่แม่ๆที่เดินทาง
ช้างก็ร้องโฮกโฮกเหมือนเสียงสิงโต
เรียนเชิญด้านในนะครับมาจุดธูป
ส่วนควานก็ส่งเสียงในฟิล์ม
ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับด้านในนะครับ
ดู นะครับพี่น้อง
มาไหว้ศาล
เขาก็จะหันหน้ามาทางลุงนี่แหละไม่ไปไหนหรอก
นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาชม
เดี๋ยวลุงใช้วิชา
พระ
บอกกล่าวให้พ่อพายหันหน้ามาทางนี้ พ่อพายหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
คนละสองคนนะครับแล้วก็
ให้อยู่กึ่งกลางในลักษณะนี้พ่อพายเอานั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลง
ศาลาอยู่ ข้างหน้าด้านน้องตรง
พ่อพายนั่งลงหน่อยนั่งลงหน่อย
ทูบไปนะครับ
เร็ว นอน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 พ่อพาย ดูนะครับจะฟังไหม นอนลงเร็วนอนลงเร็ว เร็วเร็วเร็วพ่อพายเร็วนอนลงนอนลง อาบน้ำอาบน้ำเร็ว เร็วเร็วพ่อพาย นอนลงนอนลงเร็วนอนลงนอนลง อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็วนอนลงนอนลง ไม่นอนไม่ได้กินกล้วยแน่ นอนไม่นอน โอ้
ก็ขอเรียน
ไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้ว
สวัสดีกับคุณพี่ทั้งสองนะครับขอได้เชิญทางด้านในนะครับแล้วก็จุดธูป
ครับในยามที่พ่อไผ่เอกชัย
ไหว้ศาลเจ้าทางก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชม
นะครับอาบน้ำเนี่ย ผิวพรรณจะ
พระธรรมชัยเลยนะครับ
ผุดผ่องสวยงามมากครับ
ขอบพระคุณครับ
นะครับ แต่ว่าต้องเอาแปรงไปขัด เพราะว่าที่ดำๆด่างๆส่วนมากก็เป็นดินเป็นโคลนนะครับ
ส่วนท่านที่มาแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับที่บริหารนะครับ เวที
นานบอกแล้วสาธุพระพิฆเนศ
มีน้ำดื่ม
พระโพธิสัตว์แน่นอนเลยพี่น้อง
บริการให้ ไม่ว่าจะเป็นแม่ครัว เราก็มีบริการ
ช่างบอกง่ายเหลือเกินเอาเดี๋ยวให้เห็นชัดๆขยับเข้ามา
ให้นะครับ ข้าวต้ม
เอาละทีนี้ดูกันชัดๆสวัสดีครับคุณกิติยาสวัสดีครับผม
ขอโทษทีครับข้าวต้มไม่ใช่ ข้าวต้มขายน้ำดื่มและลูกชิ้นปิ้ง
เป็นยังไงพี่น้องชื่นใจไหมเห็นพ่อพายอาบน้ำ
เชิญ แม่ทองหา
ขอบคุณครับคุณถาวรศักดิ์แชร์ให้แล้วค่ะ
ขอโทษทีครับแม่ทองหอม ก็เรื่อยๆค น้ำนะครับก็ใช้อุดหนุนบริการกัน
เราก๊อกเราก๊อกแล้ว
นะครับคุณจะห่อไข่กุ้งนะครับอยู่ฝั่งด้านซ้าย
<laughs> คุณแซมชัดเจนกดไลค์แล้วค่ะขอบคุณมาก
ส่วนคุณแม่หมวยไม่
ชัดค่ะแต่มองเห็นพ่อพายไกล
แม่อี
ลุงนนท์ขยับให้แล้วเนี่ยเต็มจอลุงนนท์แล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเราถ่ายทางกล้องอยู่ด้วยนะครับ
คุณกิติยานะครับเห็นไหม ลุงนนท์ซูมให้ชัดๆแล้วเนี่ย
คุณ สวยนะครับทางด้านซ้ายมือของคุณก็จะเป็น คุณแม่อุ้ยที่นั่งหน้าตาไปนั่ง
คุณทิพวรรณขอบคุณมากขอบคุณมาก
ช้าง น่าว้า
นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์
นะครับกล้วยเนื้อหวานหวาน
ให้พี่น้องประชาชนที่
หวานสตรอเบอร์
อยู่ทั่วโลกได้เห็นความน่ารักของพ่อพายเอกชัย นะครับรีบแชร์นะครับคลิปนี้
อ๋อขอโทษครับไม่ใช่แม่อุ้ย
นะครับ เป็นความน่ารักเดี๋ยวลุงนนท์ขยับให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงเนาะ
ผู้ที่เดินทางมาจาก ทั่วสารทิศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ
ได้ไหม ประมาณนี้ได้ไหมพี่น้อง
นะครับเพื่อความปลอดภัยของ
อ้าววันนี้วันพระเหรอครับ
ก็
ใช่ไหม
ขอบพระคุณกับ
อ๋อไม่น่าพ่อพายอารมณ์ดีเลยวันนี้
ที่ส่งไป เข้ามาแล้ว
ของลุงนนท์ซื้อลอตเตอรี่ได้3ตัวคุณมณี นะครับลุงนนท์ได้อยู่ตัวที่ลุงนนท์บอกนะครับแต่ดูเอาพี่น้องนะครับ ถ้าท่านใดมีโชคก็จะได้นะครับ ก็ใกล้วันเข้ามาแล้ว คุณเยาวตาสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับพ่อพายเขารู้เรื่องลุงนนท์บอกทักทายยกงวงส่งเสียงเลยน่ารักมากพ่อเอ้ยนะครับพ่อพาย ซูมเข้าใกล้เลยจ้ะ
เชิญที่ย้อนไปถ่ายรูปกับพ่อพาย
ใกล้สุดใกล้สุดแล้วเต็มจอลุงนนท์แล้วขณะนี้นะครับ
ความสวยความงามของพ่อพายเอกชัยแล้วก็มีวัตถุมงคล
คุณแซมนะครับไกลแต่ชัดอ๋อครับ
ส่ง ให้น้องๆเขา
ขณะนี้ลุงนนท์ขยับมาเต็มจอลุงนนท์แล้ว
อยู่นะครับ
นะครับเห็นชัดเจนเลย โอ้มีพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์เยอะเลยนะครับ สงสารช้างแต่เจ้าของช้างบางช่องให้ข้อมูลไม่จริง นะครับก็บิดเบือนไปเรื่อยนะครับอันนี้ภาพจริงนะครับ ลุงนนท์นำแต่ก็เรียกว่าข้อมูลที่เป็นจริงมาเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชน คนรักช้างที่มีอยู่ทั่วโลกนะครับได้รับรู้ ได้เห็นกันจะๆเนี่ยนะครับเป็นภาพของควานต้า นะครับ กำลังอาบน้ำให้กับ พ่อพายเอกชัย นะครับดูน่ารักไหมพี่น้องถามจริงๆถามจากใจของลุงนนท์เนี่ยพี่น้องเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยภาพเนี้ย นะครับ รับรองว่า พี่น้องที่ไม่ได้เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้จะไม่เห็นภาพนี้นะครับแต่ท่านสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับเป็นภาพความน่ารัก ระหว่าง ควานช้างกับช้าง นะครับเนี่ยพยายามอาบน้ำนะครับ ขัดสีชวีวันให้อย่างดี เป็นภาพที่น่ารักวันนี้พ่อพายใจดีมากๆโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง โอ้โห สบายอารมณ์เลยพ่อเอ้ยมีความสุขจริงๆโอ้ยลุงนนท์อิจฉาควานต้าจังเลยอยากจะเข้าไป หอมแก้มไปสักจุ๊บสองจุ๊บเลย โอ้บรรยากาศ มาแล้วหลายๆช่อง เริ่มขยับมาทางลุงนนท์แล้วจอห์นนี่แฟมิลี่ก็มา กล่องชาแนลก็มายังเหลือตั้มก่อการดียังนั่งเฉยอยู่ยังนั่งเฉยอยู่ มานี่มานี่ <laughs> คุณตั้มก่อการดีมานี่ <laughs> ชัดเจนมากตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ชัดเจนมาก นะครับก็เป็นภาพเป็นบรรยากาศนะครับที่สุดยอดนะครับ ลุงนนท์เลือกทำเลได้เหมาะมากนะครับ เนี่ย นอนไปก่อนนะพ่อพายนอนพับเพียบนั่งพับเพียบครับพี่น้อง นะครับมีสง่าราศีนะครับ เขาเรียกว่ามีตระกูลมากเลย โอ้สุดยอดสุดยอด กินกล้วยไปด้วยอารมณ์ดี คนขัดก็ขัดไปถูถูไถๆไปเอาให้สะอาดนะ ควานต้าดูแลพ่อพายดีๆเอาให้สะอาดให้งามให้เงาออกเลย ถ้าเจอ3ตัวตรงๆแล้วบอกด้วย จะได้บอกพี่น้อง FC นะครับ โอ้โหดู อยากจะเดินเข้าไปใกล้ๆแต่ว่าลุงนนท์ไม่กล้า นะครับเดี๋ยวจะ ผิดสีผิดกลิ่น นะครับถึงแม้ว่าพ่อไพก็ใจอินดูลุงนนท์อยู่นะครับแต่ว่า คือ มันไม่ใช่หน้าที่ลุงนนท์ถ้าเข้าไปนะครับพ่อไพอาจจะตกใจก็ได้ ก็ไม่เข้าไปแต่ว่านั่งห่างอยู่ประมาณสักไม่เกิน30 เมตรพี่น้อง มาแล้วควานต้า ไอ้หนุ่มหน้ามน คนดูแลช้าง ดูตามโหงวเฮ้งตามบุคลิกรูปร่างหน้าตาของ ควานต้านะครับเป็นคนที่มีสง่าราศีนะครับ ในอนาคตนะครับก็จะเป็นผู้ที่ มีโชคมีลาภ มีบารมี นะครับ เป็นคนที่ ใช้ได้นะครับเป็นคนที่บอกง่ายใช้คล่องอัธยาศัยดีมาก เด็กคนนี้นะครับตามที่ลุงนนท์ได้สัมผัส นะครับเป็นเด็กที่ดีใช้ได้นะครับ อายุยังน้อยนะครับ แต่ว่ามีความตั้งใจจริงมีความรักช้างนะครับ ดูแลพ่อพายเป็นอย่างดี ถามว่ากลัวพ่อพายเอกชัยบอกไม่กลัวครับเพราะอย่างนั้น อ๋อก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ส่ง Super Thanks มาให้ลุงนนท์นะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวลุงนนท์ดูก่อนใครเนาะนะครับสุรชัยสว่างตรีนี่สวัสดี ลุงนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณจรินทิพย์สวัสดีค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามลุงนนท์นะครับ สวัสดีครับลุงนนท์และ FC พ่อพายทุกท่าน นะครับ วันพระนำบุญมาฝากค่ะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านภาพนี้เป็นมงคลยิ่งนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ ค่อนข้างจะ หายากนะครับ เพราะหลายวันที่ผ่านมาพ่อพายไม่ยอมมานั่งแล้วก็ให้อาบน้ำให้ขัดผิวให้แบบนี้ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า พี่น้อง FC ของลุงนนท์แล้วก็ลุงนนท์เนี่ยมีบุญมากนะครับที่ได้ชมภาพนี้ นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องประชาชนคนที่รักช้างทั่วโลกนะครับก็เข้ามาดูได้ช่วยกันแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าภาพนี้นะครับโอกาสที่จะมีนะครับก็หายากเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พ่อพายเอกชัยตกมันนะครับ เนี่ยพ่อพายเล่นน้ำรักพ่อพายนะครับ โอเคค่ะอ๋อโอเคแล้วใช่ไหมนะครับพอลุงนนท์ซูมเข้ามา อยู่กึ่งกลางนะครับคือเห็นส่วนล่างและส่วนบนครบถ้วนนะครับก็โอเคแล้ว หล่อแล้วพ่อพายควันต้าขัดผิวให้ใช่ใช่หล่อมากหล่อมากดูโอ้ยเหมือนพระพิฆเนศเลย หน้าตาแบบ สุดยอด
น้ำก่อน
เอ้าแล้วแมวกล้องมา
นี่ไง
โอ้แล้วไม่มาตั้งมุมเนี่ย
เออ
นะครับบอกตั้มก่อการดีบอกว่ามาถ่ายมุมนี้จะเห็นชัดเจนมากนะครับ
ตั้งกับลุงนนท์นะ
เนี่ยมาตั้งเนี้ยเนี่ย
ลุงนนท์ภาคภาษาไทยด้วย
ไม่อยากให้เห็นคือให้เห็นมุมให้เห็นมุมกว้างเนี่ยมาตั้งตรงนี้
สวยๆนี่ตรงนี้นี่
เอาตรงนั้นใช่ไหมเห็นเป็นมุมกว้างไหม
กว้างกว้าง
นั่นแหละ
ไหนสวยด้วย
ซูมเข้าไปอีกนิดนึงไหม เนี่ยภาพมุมเนี้ย
นี่ เอาไป
โตไปไม่เห็นส่วนหัว
ไม่เวลามองจากกล้องจะเห็น
อ๋อเห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ถ้ามองจากกล้องจากกล้องปกติอย่างเงี้ยเราเห็นนะ
ได้ เนี่ยภาพนี้เนี่ยมุมโน้นจะเห็น
ใช่เดี๋ยวผมทำให้ก่อน
บางกล้อง เอาเลยครับเอาเลย นะครับ เป็นยังไงบ้างพี่น้อง นะครับสุดยอดไหม สุดยอด น้องๆเจริญพร บางคนก็หาว่าเอาโซดา <laughs> โดนลุงนนท์ฉาไปแล้วเอาโซดาไฟมาขัดมันมีที่ไหนแล้วเนี่ยก็ภาพที่พี่น้องเห็นเนี่ย ในมือของคอนต้านี่ดูดีๆที่มีโซดาไฟไหมนะ มีสายยางฉีดน้ำแล้วก็มีแปรงมีแค่นั้นอุปกรณ์ไอ้คนพูดก็พูดไปเรื่อย นะครับพี่น้องอย่าไปเชื่อพี่น้องนะครับ ช่องลุงนนท์เนี่ยไม่เคยบิดเบือนหรอก นะครับ บางคนก็บอกว่า ช้างไม่ใช่ช้างสำคัญ นะครับก็ดูเอาพี่น้องเนี่ยมันต้มตุ๋นหลอกลวงกันได้ที่ไหนเนี่ย เห็นกันจะๆดูกันจังๆเนี่ยCR พ่อพายน่ารักมากค่ะปกติช้างตกมันขวัญจะเข้าไม่ได้นะครับพ่อพายเขาน่ารักน่ารักครับผม น่ารักมากๆบอกให้ลูกละ